Hello students. โอเคค่ะ You are welcome to English class. ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เราอยู่ที่ Unit 2 กันอยู่เนาะเรื่อง It's good for you Part 3 นะคะ เป็น It's good for you นะคะมันดีสำหรับคุณ Part 3 ก็คือครั้งที่ 3 นะคะใบความรู้นะคะใบความรู้อันนี้เป็นการทบทวน vocabulary นะคะให้กับนักเรียนก็คือทบทวนเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะโอเคค่ะเรามาอ่านพร้อมกันนะคะนักเรียนคำศัพท์แรกนะคะคำว่า fried rice fried rice candies coffee and ice cream, a donut, spaghetti, fish, meat, juice, fruit, a sandwich, milk, veggie soup, veggie soup. โอเค เป็นยังไงคะ อ่านกันได้หรือยัง คำศัพท์เราก็เรียนมาหลายครั้งแล้วเนาะ นักเรียนคงจะจำได้แล้วแหละ ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ one two three fried rice fried rice โอเค candies candies โอเค neck coffee coffee ตอนนี้นะคะ and ice cream and ice cream a donut a donut spaghetti spaghetti fish fish meat meat juice juice fruit fruit a sandwich a sandwich Milk, milk. Veggie soup, veggie soup. โอเค นักเรียนดูความหมาย by using the picture นะคะ บอกความหมายโดยใช้รูปภาพกันนะคะ มีข้าวผัดนะคะ candy ก็คือลูกอมนะ coffee กาแฟ and ice cream แล้วก็ a donut ทำไมถึงใช้ a donut ก็เพราะว่าโดนัทมีชิ้นเดียว เราก็เลยใช้ a นะคะ โดนัท1ชิ้นนะคะ สปาเกตตีก็คือสปาเกตตี้นะ fish ปลานะคะ เรานำมาทำเป็นอาหารจะทอดก็ได้นะคะ จะผัดก็ได้เนาะ ต่อไป meat meat เนื้อนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อวัวเนาะ ถ้าเป็นเนื้อหมูนี่จะเรียกว่า pork นะคะ pork P O R K pork คือเนื้อหมูนะคะ แต่ถ้า meat ตัวเนี้ย M E A T meat หมายถึงเนื้อวัวนะคะ juice juice ตัวเนี้ยคือน้ำส้มนะคะ น้ำส้มบางคนนะคะจะออกเสียงคำว่า juice ไม่ใช่นะ ออกเสียงว่า juice นะคะ juice นะ ต่อไป fruit fruit ก็คือผลไม้นะคะ ผลไม้มีอะไรบ้างอยู่ในภาพนี้ก็มี banana banana ก็คือกล้วยนะคะ แล้วก็ apple apple ก็คือแอปเปิลนะคะ mango mango ก็คือมะม่วงนะ orange orange นะคะ รวมกันเป็น fruit ก็คือหมวดผลไม้นะคะ ที่จริงแล้วคำศัพท์ผลไม้เนี่ย นักเรียนก็เรียนมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะได้มากกว่านี้นะคะคำว่า mangosteen นะคะ มังคุดใช่ไหม แล้วก็ papaya มะละกอ durian cherry lychee แบบเนี้ยนะคะ เป็นคำศัพท์ผลไม้หมดเลยนะ ต่อไป a sandwich A sandwich เห็นไหมคะ เหมือนกับโดนัท a donut นะคะ เป็นแซนด์วิชหนึ่งชิ้น นำหน้าด้วย a นะคะ ต่อไป milk milk ก็คือนม Veggie soup ก็คือซุปผักนั่นเองนะคะ เรามาทบทวนเรื่องอาหารนะคะสำหรับ It is good for me It's good for me มันดีสำหรับฉันนะคะ แล้วก็มา It's bad for me It's bad for me มันไม่ดีสำหรับฉันเลย คุณครูนะคะก็พานักเรียนแยกประเภทของอาหารที่มีประโยชน์ มีประโยชน์ก็คือ good นะคะ ไม่มีประโยชน์ก็คือ bad นะ เราแยกหมวดหมู่กันนะคะ อาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ ก็มีคำว่า fruit นะคะ fried rice fish juice milk meat นอกเหนือจากนี้มีไหมคะนักเรียน ผลไม้ต่างๆนะคะ ผักต่างๆ อันนี้ก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะ good for health นะคะ อาหารที่ดีสำหรับสุขภาพนะ ต่อไป bad bad ก็คืออาหารที่ไม่มีประโยชน์เลยนะคะ อย่างเช่น ice cream and ice cream coffee กาแฟ candies ลูกอมต่างๆนะคะ a donut เป็นแป้งใช่ไหม โดนัทนี่มีแต่แป้งทั้งนั้นเลยแป้งแล้วก็น้ำตาลไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ sandwich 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 ก็เช่นกันนะคะ เป็นขนมปังแซนด์วิชก็เป็นประเภทแป้งเหมือนกัน สปาเกตตีนะคะ อาหารแป้งทั้งนั้นเลยนะคะ เส้นแป้งเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะอีกหนึ่งชนิดก็คือ มาดูตรงนี้ค่ะนักเรียน Veggie soup Veggie soup ก็คืออาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ นักเรียน โยงมาตรงนี้ค่ะ โยงมาตรงนี้เป็นอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ โอเคค่ะ Study more นะคะ เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ นักเรียนลองมาทำแบบฝึกกันดูนะคะ ซึ่งใน คลิปเรียนนี้นะนะคะ สไลด์นี้ให้นักเรียนสามารถดูได้ในหนังสือหน้า 39 ใน Express English นะคะ หนังสือที่เราเรียนนะคะนักเรียน ไปดูที่ Unit 2 นะคะ page 39 นะคะ หน้า 39 โอเค number one ข้อที่ 1 นะคะ ประโยคนี้ Candy is good for you. Candy is good for you. Candy ก็หมายถึงลูกอมหรือทอฟฟี่นะคะ Good for you นักเรียนเห็นด้วยไหม Candy ดีสำหรับคุณไหมคะ ดีหรือไม่ดี นักเรียนควรจะติ๊กถูกหรือว่ากากบาทดีคะ เฉลยไปเลยก็คือ แบบนี้ใช่ไหม Candy is good for you ไม่ดีสำหรับคุณเลยนะคะ โอเค ข้อต่อไป ข้อนี้ Veggie soup Veggie soup ก็คือซุปผัก is good for you. Veggie soup is good for you. ดีสำหรับคุณไหมคะ ดีนะคะ ก็ขีดถูกไปเลย ต่อไปข้อที่ 3 Coffee is good for you. Coffee is good for you. อันนี้ค่ะ เนี่ย กาแฟ ดีสำหรับคุณไหม ดีหรือไม่ดีคะ เฉลยพร้อมกัน คือ กากบาทไปเลย ถ้ากากบาทแสดงว่ามันไม่ดี not good นะคะ ต่อไป Fruit is good for you. Fruit is good for you. ผลไม้ดีต่อคุณหรือเปล่า เป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพไหม ถ้าดีก็ขีดถูกไป นะคะ ถ้าเห็นด้วย ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ Eating meat is good for you. Eating meat is good for you. การกินเนื้อสัตว์ดีต่อคุณไหม ดีไหมคะ เป็นโปรตีนเนาะนะคะ เป็นโปรตีนสำหรับการเจริญเติบโตก็คงจะ ขีดเครื่องหมายอะไรคะนักเรียน เครื่องหมาย แบบนี้เลยนะคะ เครื่องหมายถูกต้องนะคะโอเค สรุปแล้วนะคะ นักเรียนพอจะแยกออกแล้วเนาะว่าอาหารที่มีประโยชน์คืออาหารชนิดไหนบ้าง และก็ไม่มีประโยชน์ก็คือ not good นะคะต่อนักเรียนนะคืออาหารชนิดไหนบ้างนะคะจำให้ได้นะ โอเคค่ะ นักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ เราเรียนจบกันแล้วเนาะสำหรับ Unit 2 ในเรื่อง My Meals นะคะ มื้ออาหารจำได้ไหมคะ มื้ออาหารเรามีอยู่กี่มื้อ มีอยู่ 3 มื้อใช่ไหม มีอาหารเช้าคืออะไรคะนักเรียน breakfast ใช่ไหมคะ อาหารเที่ยงก็คืออะไรคะ lunch แล้วก็อาหารเย็นก็คือ dinner นะใน Unit 2 เนี่ย เราเรียนเกี่ยวกับ My Meals มื้ออาหาร แล้วก็มีอาหารหลายอย่างนะคะสำหรับคุณสำหรับฉันนะคะ แล้วก็มีทั้ง good และ bad นะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็คิดว่านักเรียนคงจะจำหมวดอาหารได้แล้วแหละนะคะสำหรับในคลิปนี้คงจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับ Unit 2 นะคะ โอเคค่ะ ในคลิปต่อไปเราไปขึ้น Unit 3 กันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ see you next time นะคะ เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะนักเรียน บ๊ายบายนะคะ